สวัสดีพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับมอสจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับ วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับก็คือหลังวิ่ง easy เราควรจะทำอะไรต่อ ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับว่าหลังวิ่ง easy เราควรจะทำอะไรนะครับ ก็ฝากพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับกดติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับจะครบ สี่พัน subscribe แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรับรองว่าเดี๋ยวจะทำคลิปที่มีประโยชน์กับนักวิ่งออกมาเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับการวิ่ง easy นะครับหลังวิ่ง easy เราควรจะทำอะไรสำหรับคนที่วิ่งมานานแล้วนะครับหรือคนที่มีตารางการฝึกซ้อมการวิ่งเป็นของตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องรู้จักการวิ่ง easy อยู่แล้วนะครับแต่ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมให้กับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าวิ่ง easy คืออะไรนะครับวิ่ง easy นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับก็คือหนึ่งครับวิ่ง easy เพื่อพัฒนาพื้นฐานร่างกายของเรานะครับให้มีความแข็งแรงก็คือการวิ่งในโซนแอโรบิกนะครับวิ่งโซนหนึ่งโซนสองวิ่งช้าๆสบายๆให้สามารถพูดคุยได้ร้องเพลงได้อยู่ แล้วก็แบบที่สองนะครับก็คือการวิ่ง easy เพื่อเป็นการฟื้นฟูหลังจากการที่เราวิ่งหนักๆนะครับอย่างเช่นวันจันทร์เราวิ่ง interval หรือวิ่ง tempo มานะครับวันอังคารเราก็ควรจะเป็นการวิ่ง easy สบายๆนะครับเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูหลังจากที่เราวิ่งหนักๆแต่ทีนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลังจากการวิ่ง easy ก็คือเราวิ่ง easy เสร็จแล้วนะครับมันจะมีความรู้สึกที่ว่ามันรู้สึกว่ายังไม่เหนื่อยนะครับรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ฝึกนะครับใครที่ไปวิ่ง easy ถ้าวิ่ง easy ถูกต้องจริงๆอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยนะครับหรืออย่างมากเนี่ยวิ่ง easy ก็ควรจะเหนื่อยเล็กน้อยนะครับไม่เหนื่อยมากขนาดนั้นนะครับทีนี้เมื่อมันไม่เหนื่อยนะครับคนที่ชอบออกกำลังกายก็จะรู้สึกว่าเหมือนวันนี้ไม่ได้ฝึกอะไรก็เลยอยากจะฝึกอะไรเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราวิ่ง easy เสร็จนะครับซึ่งถ้าเราไปฝึกอะไรก็ตามนะครับที่มันใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมๆจากที่เราวิ่งหนักมาก่อนหน้าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยฟื้นฟูไม่ทันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยวันจันทร์วิ่ง interval อังคาร easy วันพุธก็จะต้องไป tempo อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันที่เรา easy เราไปฝึก squat ฝึกท่าอะไรก็ตามที่ยังคงใช้กล้ามเนื้อขาอยู่ก็อาจจะทำให้เรานั้นฟื้นตัวไม่ทันไปวิ่ง tempo ในวันถัดไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการฝึกที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับนั่นก็คือการฝึกแกนกลางลำตัวแกนกลางลำตัวคือส่วนไหนนะครับก็คือร่างกายของเรานั้นจะแบ่งออกเป็นท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างถูกไหมครับแกนกลางลำตัวก็จะเป็นจุดเชื่อมนะครับระหว่างร่างกายส่วนบนและร่างกายส่วนล่างนะครับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับก็จะทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวนะครับกระดูกสันหลังของเราทำให้เรามีกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอี้ยวตัวการยกของนะครับรวมไปถึงการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการวิ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เรามีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนะครับก็จะทำให้เรามีลำตัวที่นิ่งนะครับมีลำตัวที่มั่นคงเวลาเราไปทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวเช่นการวิ่งอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ร่างกายของเรามีความสมดุลแล้วก็เคลื่อนไหวได้ดีกว่านะครับได้ดีกว่าคนที่มีแกนกลางลำตัวที่ไม่แข็งแรงนะครับส่วนคนที่มีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่ไม่แข็งแรงนะครับให้สังเกตง่ายๆว่าเวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับเราจะมีอาการปวดหลังได้ง่ายอันนี้ก็คือจุดสังเกตง่ายๆนะครับที่เราจะรู้ว่าแกนกลางลำตัวของเรามันเริ่มที่จะไม่แข็งแรงนะครับทีนี้วันที่เราวิ่ง easy เสร็จนะครับผมก็แนะนำว่าให้เรามาฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเพิ่มนะครับตรงนี้ก็จะช่วยพัฒนาการวิ่งของเราให้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะไม่เป็นการไปรบกวนกล้ามเนื้อกลุ่มหลักๆนะครับที่เราใช้ในการวิ่งนะครับก็คือเราพักขาไปก่อนนะครับพักเล่นขาไปก่อนซึ่ง สิ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับการเล่นแกนกลางลำตัวนั่นก็คือคนมักจะไปโฟกัสกับการซิทอัพนะครับซิทอัพร้อยครั้งซิทอัพห้าสิบครั้งนะครับหรือการไปเล่นท่า crunch เพียงอย่างเดียวนะครับไอการเล่นเหล่านั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแกนกลางลำตัวนะครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของแกนกลางลำตัวสำหรับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับก็จะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อสามส่วนหลักๆนะครับก็คือหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลังสองก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องและสามก็คือกล้ามเนื้อส่วนสะโพกนะครับหรืออุ้งเชิงกรานของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงเราจะต้องเล่นกล้ามเนื้อสามส่วนนี้ให้เท่าๆกันนะครับให้มีความแข็งแรงทุกส่วนนะครับถ้าร่างกายของเรามีความแข็งแรงทุกส่วนมันก็จะเกิดความสมดุลที่มากกว่านะครับและท่าที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับในการเล่นแกนกลางลำตัวนะครับหลังจากที่เราวิ่ง easy เสร็จนั่นก็คือท่าที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับนั่นก็คือท่าซูเปอร์แมนนะครับท่าซูเปอร์แมนนะครับก็จะเป็นท่านะครับที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของหลังส่วนล่างส่วนใหญ่นักวิ่งหรือคนทั่วๆไปนะครับมักจะลืมนะครับการเสริมสร้างความแข็งแรงของบริเวณหลังส่วนล่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าใครที่หลังส่วนล่างไม่แข็งแรงหรือแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงเนี่ยจะทำให้ปวดหลังและก็จะเป็นการปวดหลังที่ค่อนข้างจะทรมานเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเล่นท่าซูเปอร์แมนเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของหลังส่วนล่างเรานะครับป้องกันอาการปวดหลังได้ดีอีกด้วยนะครับส่วนท่าที่สองนะครับก็คือท่า plank ครับท่า plank เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆเลยครับแล้วก็เป็นท่าที่ผมเรียกว่าเล่นแล้วโดนแกนกลางลำตัวมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าท่า plank เนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็สร้างความแข็งแรงได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสะโพกหน้าท้องหลังนะครับแกนกลางลำตัวทั้งหมดก็คือสามารถใช้ท่า plank ในการเสริมสร้างความแข็งแรงได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่า plank ก็เป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายแล้วก็สามารถทำได้แทบจะทุกที่เลยนะครับก็ลองไปฝึกท่า plank กันดูนะครับและก็ท่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่า bridge ครับท่า bridge เนี่ยก็จะเป็นท่าที่เพิ่มความแข็งแรงหลายส่วนมากๆเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนก้นสะโพกหลังส่วนล่างหน้าท้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่า bridge เนี่ยจะเป็นท่าที่ช่วยจัดกระดูกสันหลังของเรานะครับให้มันอยู่ในแนวที่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้เรามีบุคลิกที่ดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งตอนยืนตอนเดินหรือตอนวิ่งก็ตามสังเกตเลยนักวิ่งที่เขาวิ่งแล้วลำตัวนิ่งๆนะครับก็จะเกิดจากการที่เขามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางที่มากกว่าคนทั่วๆไปนะครับเลยทำให้เวลาเขาวิ่งเนี่ยมันดูมีท่าวิ่งที่ดูสวยงามดูมั่นคงและก็ดูแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็สำหรับการเล่นแกนกลางลำตัวหลังจากที่เราวิ่ง easy ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดนะครับว่าเล่นแกนกลางท่านี้ต้องเล่นกี่เซตต้องเล่นจำนวนเท่าไหร่ต้องเล่นบ่อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับเพื่อที่ว่าคลิปนี้มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแยกกันนะครับว่า plank จะต้องเล่นเท่าไหร่แล้วก็ plank เนี่ยมันสามารถประยุกต์ได้อีกหลายแบบเลยนะครับนอกจากการที่จะทำ plank ค้างไว้เนี่ยมันยังมีลูกเล่นอื่นๆอีกเยอะเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้ามีประโยชน์กับพี่ๆนักวิ่งคนไหนนะครับก็ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับจะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์กับนักวิ่งออกมาบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ